And go.
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปซื้อกรองอากาศนะทุกคนพอดีรถผมเนี่ย เดินทางไกลมาเยอะแล้วนะ ผม service ใหญ่ไปตอน 24,000 25,000นะ ตอนนี้มัน 35,000แล้วประมาณ10,000โลแล้ว แล้วรถผมเดินทางไกลบ่อยนะทุกคนผมอาจจะต้องแบบลองเช็คนิดนึง พอดีผมเลื่อนใน TikTok แล้วเห็นเขาแบบ เขาเปลี่ยนกรองอากาศรถไงแล้วแบบว่าแมลงมันเยอะมากผีทรงผีเสื้ออะไรพวกเนี้ย ผมก็เลยว่า เอ้ย รถเราก็ ใช้งานเดินทางไกลตลอดอาจจะต้องแบบเปลี่ยนบ้างอะไรอย่างงี้เพราะว่า มันแค่ไม่กี่บาทไงทุกคน200กว่าบาทเราก็เลยว่าเดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนดูดีกว่า เดี๋ยวเราน่าจะไปซื้อที่บิ๊กวิง ตรงวงเวียนราชพฤกษ์ครับ ผมจะมา test ไมค์ใหม่ด้วยทุกคนผมซื้อแล้วนะไมค์ที่ผมใช้ตอนนี้เป็น Rode Lavalier GO แล้วนะครับ ตอนแรกผมใช้ไมค์ของดากี้อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ในแอปสีส้มนะ ราคา50 บาทเอง แต่ว่าอันนี้ราคา 2,000 กว่าบาทเลยนะ ลงทุนมากๆเลย มันก็ต้องยอมนะเพื่อที่จะได้คุณภาพที่มันดีกว่าทุกคน เห็นเขาว่าไมค์อันนี้ตัดลมดีนะครับ ตัดเสียงรบกวนดี เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันหมวกกันน็อกผมจะพังแล้วนะแม่ง ก็แกกเราอาจจะต้องรีบไปนะครับ อาจจะไม่ได้แบบว่า test ไมค์แบบเต็มระบบนะ เดี๋ยวผมจะลองไปนั่งดูเอานะตอนอยู่ในคอมพิวเตอร์ตอนเอาวิดีโอลงแล้วเนี่ยว่า ตัดลมได้ดีขนาดไหนในความเร็วต่างๆนะทุกคนผมน่าจะกดไปเยอะอยู่นะวันนี้คอยดูนะ น้ำมันกับพี่ว่าค่อยเติมขากลับ เอาจะเอายังไงเอาสักเลนสิโห โอ้ย ไม่ได้พูดเลยนะ ต้องใช้สมาธิขับรถ <laughs> รถเยอะเหลือเกิน โอเคถึงแล้วเดี๋ยวผมไปซื้อกองสักครู่นะครับ โอ้ยเขาตัวเลยทุกคนผมก็ลืม แม่งก็พักเที่ยงโอ้โห แล้วเราก็ มาเต็มที่เลยเราก็พักเที่ยงเขาก็พักเที่ยงเหมือนกันนี่หว่าเราก็ลืมนึก แต่ผมคิดว่าจริงๆนึกว่าจะมีแบบว่า standby สักคนหนึ่งอะไรเงี้ยเอาไว้แบบ เปลี่ยนกันนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายๆก่อนว่าว่างไหม เดี๋ยวอาจจะออกมาอีกทีนึง เซ็งเลย โอ้โห20 กว่าโลแล้วว่ะ <laughs> ต้องเติมน้ำมันแล้วนะเนี่ย ขากลับ อย่ารีบหมดนะ ก็ ไม่น่ามีอะไรคลิปนี้ ชมบรรยากาศไปแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้ ตัดลมคิดว่าดีนะผมเคยดูรีวิวของใครก็ไม่รู้ครับเขาทำไว้คนดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คลิปน่าสนใจดีนะแต่แบบว่า ไม่มีคนดูเว้ยเขารีวิว ไม้นี่แหละเขาขับ อะไรนะ CB 500X อะครับตัวที่เป็นทัวริงอะ อยู่แถวแถวราชพฤกษ์นี่แหละ คิดว่านะ แล้วปั๊มอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย น้ำมันจะหมดแล้ว โหแม่ง กำกึ่งจัดเลยวะ แซงไม่ได้ต้องแซงขวาอย่างเดียวนะ เฮ้ยน้ำอะไรวะเนี่ย ผมจำได้ว่ามันมีปตท.อยู่แถวนี้นะ มาเจอแล้ว โอ้โห รถติดอะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะคนเติมน้ำมันเยอะจัด <laughs> ขับอะไรคล่อมกันไปคล่อมกันมาวะ95 95 95 95 200ครับ ครับ ต้องระวังนะทุกคนใครเข้าปตทเนี่ยไม่ใช่แค่ปตทหรอก ทุกปั๊มแหละ ปั๊มที่มันขัดมันอะ ผมเคยล้มไปทีละแต่เป็นเวฟนะตอนนั้น โคตรซวยเลยแบบ ขี่เข้ามาตอนช่วงฝนตกไงล้อหมุนเลยเฮ้ยรถหมุนเลยแบบสไลด์อะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้เจ็บไม่ได้หรอกมันค่อยๆแบบไหลไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องขัดมันนะ พอฝนตกนี่คือแบบโอ้โหอย่าได้เชียร์ ถ้าฝนไม่ตกก็ยังไม่เท่าไหร่อ่ะ โหแคราย มันติดขนาดนี้วะ แครายนี่น่าจะติดสุดในประเทศแล้ววะ ผมไม่แน่ใจน่าจะใช่นะ เอาคู่กันมาเลยลูกพี่ คือแบบ ไม่มีสักวันที่มันไม่ติดนะ <laughs> ติดทุกวันทุกวันแบบทุกวันจริงๆอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจมันติดจากสาเหตุอะไรวะ เข้าใจอยู่นะว่าไฟแดงแต่แบบ บางทีมันบางที่อย่างเงี้ยอย่างเส้นใน หรือว่ามันติดต่อเนื่องวะ มันคงติดต่อเนื่องนะมั้ง คงต้องเข้ารูนี้นะเพื่อที่จะหลบเลี่ยงรถติดนะทุกคน
Scope your drip, that's a water sign. That's why I drip, don't drip the man. Please don't slip off the wavy vibe. Know that I get it with the guys. Know that I get it with the team. I don't shine like laser beams. I'm just trying to pull up major leagues. Big whip when I drive from A to B. I'm leveling up like can't you see? Who's up next? That's